ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับครัวบ้านๆสไตล์ชาวร็อค วันนี้เสนอเมนู ย่างเนื้อวัวนะครับ วันนี้เป็นเนื้อวัวส่วนแก้มวัวนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ วัตถุดิบชิ้นแรกนะครับ ก็จะมีกระเทียมนะครับ เกลือป่นนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ พริกไทยดำนะครับ ซอสหอยนางรมนะครับ ใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนนะครับ โอเค ซอสปรุงรสนะครับ เสร็จแล้วครับ โอเค ต่อไป ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ เราผสมทุกอย่างให้เข้ากันเรียบร้อยแล้ว หมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วเรามาย่างกันนะครับ ครับ หลังจากที่เราหมักไว้หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็จะมาย่างกันเลยนะครับ ตั้งไฟใช้ไฟอ่อนนะครับ ใส่น้ำมันถั่วเหลืองลงไปนะครับ จริงๆใครมีเนยก็ใช้เนยแทนก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ไม่มีกระทะไฟฟ้านะครับ เตาไฟฟ้าก็ใช้เตาถ่านก็ได้นะครับ โอเค กระทะเราน่าจะได้แล้ว เนื้อลงไปย่างเลยนะครับ ย่างประมาณสามนาทีนะครับ แล้วเรามาพลิกอีกด้านลงไปย่างนะครับ ครับ ครบสามนาทีแล้วเราพลิกอีกด้านลง ไปย่างเลยนะครับ สีสวยเลยครับผม หอมแล้วนะครับ เริ่มหอมแล้ว โอเค ขอ ขอย่างให้สุกทุกชิ้นก่อนนะครับ แล้วเราไปทำน้ำจิ้มกันนะครับ ครับ เรามาเริ่มปรุงน้ำจิ้มกันเลยนะครับ เริ่มด้วยน้ำปลานะครับ ช้อนครึ่งนะครับ ช้อนครึ่ง ข้าวคั่วนะครับ เล็กน้อย พริกครึ่งช้อนนะครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามชอบเลยนะครับ ผงชูรสเล็กน้อย ปิดท้ายด้วยดีวัวนะครับ มีรสขมนิดนึงนะครับ สุดท้ายใส่หอมลงไปนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ สีสวยเลยนะครับ อมชมพูนะครับ อืม มีความนุ่มนะครับ ชุ่มฉ่ำในเนื้อนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมเสิร์ฟกันเลยนะครับ ครับ ย่างแก้มวัวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ